กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 จำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้ไม่ใช่ new high นะแต่ก็ใกล้เคียงกับตัวเลข new high ของเมื่อวานห่างกันแค่หลักร้อยนะครับวันนี้ติดเชื้อประมาณ 17,345 คนจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ย681 คน อยู่ด้านนอกปะปนกับพวกเรายืนยันด้วยผล PCR เนี่ย 16,664 คนตรงนี้ยังไม่รวมผลตรวจของ Antigen Test นะถ้ารวม Antigen Test เนี่ยคุณคิดดูแล้วกันว่ามันจะบานทุ่งขนาดไหนนะครับอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะไม่ได้มีเจตนาพูดให้หวาดกลัวแต่คุณจำเป็นจะต้องรับข่าวสารเพื่อตั้งสติและรับกับเหตุการณ์ให้ได้นะตั้งสติตั้งรับนะดูแลตนเองอันนี้คือความจริงที่คุณจะต้องรับนะครับเรามาดูจำนวนผู้เสียชีวิตคุณ117ท่าน ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะณวันนี้บ้านเราเนี่ยเสียชีวิตไปประมาณสัก 4,000 กว่ารายแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกๆครอบครัวที่สูญเสียไปนะฮะตรงนี้เราก็จะเห็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ออกมาบอกว่าการที่นอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนนเนี่ยเป็นการจัดฉากถ่ายรูปเพื่อดิสเครดิตรัฐบาลไหมเพื่อสร้าง fake news หลอกให้ประชาชนหวาดกลัวไหม ผมเรียนด้วยความเคารพนะบางท่านเนี่ยก็นอนเสียชีวิตจริงแต่บางท่านก็สถานการณ์อย่างนี้ใครจะไปรู้มีอยู่เคสหนึ่งก็คือคุณลุงนอนเมาอยู่ข้างถนนหลับเมาอ่ะนะชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่รู้หรอกเป็นใครใครจะกล้าเข้าไปอ่ะก็ไม่กล้าหรอกก็คิดว่าเสียชีวิตจากโควิด -19 หรือเปล่าก็ถ่ายรูปลงไปพอถ่ายรูปลงไปเสร็จเนี่ยมารู้ตอนหลังว่าเมาเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็ลบไปแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่ถ่ายมาเนี่ยก็จะเป็นผู้เสียชีวิตหรือผู้เจ็บป่วยจริงๆที่นอนอยู่ข้างถนน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กรุณาตรวจสอบข้อมูลนิดนึงว่า อันไหนจริงอันไหนเท็จเท็จคุณก็ดำเนินการไปแต่กรณีที่เขาเมาเนี่ยเขาไปว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขานอนเมาอยู่เนี่ยถามว่าถ้าคุณเจอเนี่ยคุณไม่มีชุด PPE ไม่มีอะไรป้องกันเนี่ยคุณจะกล้าเข้าไปตรวจสอบไหมล่ะว่าเมาหรือป่วย นะก็ต้องนึกถึงใจประชาชนด้วยว่าเขาเนี่ยด้วยความกลัว เพราะเราก็เห็นข่าวอย่างนี้บ่อยขึ้นนอนเสียชีวิตข้างถนนในบ้านนะในรถบ่อยเพราะอะไรเพราะว่าจากโควิด -19 ทั้งนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าป่วยเป็นเพราะอะไรเพราะฉะนั้นเขากลัวไว้ก่อนไม่ใช่เรื่องที่ผิดดำเนินคดีก็เอาให้มันถูกต้องแล้วกันตั้งอยู่บนบรรทัดฐานของความถูกต้องสำหรับใครที่กำลังสร้าง fake news เพื่อปั่นป่วนเพื่อสร้างกระแสนู่นนี่นั่นอะไรเรียกยอดลงยอดไลค์อะไรก็แล้วแต่กรุณาคิดสมัยแล้วก็ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่า ก็เรื่องที่มันถูกต้องก็ทำให้มันถูกต้องเรื่องที่มันผิดก็เอาให้มันผิดนะไม่ใช่ว่าเรื่องถูกคุณจะไปทำให้มันผิดเพื่อเอาความถูกใจของบรรดาเหล่าเจ้านายคุณมันก็ไม่ใช่ คุณจำได้ไหมก่อนที่คุณจะเข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยคุณปฏิญาณตนเองว่าอะไร ขจัดทุกข์บำรุงสุขคุณท่องคำนี้ไว้นะขอบคุณครับ